ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับท่านประธานหอการค้าจังหวัดเชียงใหม่นะครับผม เราจะได้มาพูดคุยกับท่านถามไถ่เกี่ยวกับเรื่องปัญหาวิกฤต ค่าฝุ่นละอองฝุ่นควันของเชียงใหม่ และก็ สิ่งสกปรกต่างๆที่เป็นปัญหาเรื้อรังของเชียงใหม่ ที่เราอยากจะทราบว่า พอจะมีความคิดเห็นในแนวทางการแก้ไขปัญหาไปในทางทิศทางใดนะครับผมก็ ซึ่งเราก็จะทราบกันดีว่าปัจจุบันนี้นะครับผมก็จะมีปัญหา ค่าฝุ่นละออง PM 2.5 ซึ่งเป็นปัญหาที่ สะสมมาเรื้อรังยาวนานนะฮะก็ทางทาง ทางท่านประธานหอการค้ามีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องปัญหาตรงนี้บ้างครับ
จริงๆเชียงใหม่เราเนี่ยนะครับเอ่อ จี พี พี คือ Gross Provincial Product ของเชียงใหม่เราเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากการท่องเที่ยวนะครับรวมทั้งหมด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากภาคบริการนะครับเชียงใหม่เราเนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวมาไปเที่ยวปีหนึ่งประมาณ สิบ ล้านคนนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นนักเที่ยวจากต่างประเทศนะครับแล้วก็รายได้หลักส่วนใหญ่ของเรามาจากการท่องเที่ยว พอตอนหลังมี PM 2.5 ขึ้นมาเนี่ย จะมีเสียงบ่นจากนักท่องเที่ยวจำนวนมากนะครับว่า เอ่อ เอ่ออยากให้ เชียงใหม่รีบแก้ไขปัญหาเรื่องการท่องเที่ยวเออเรื่องเรื่อง PM 2.5 นะครับนักท่องเที่ยวจากเดิมเมื่อก่อนก็มีมาเที่ยวธรรมดานะครับแล้วก็เป็นนักท่องเที่ยวกลุ่ม long stay นะครับก็คือเขาไม่ว่าจะเป็นยุโรปอเมริกาญี่ปุ่นจีนเขามาซื้อที่อยู่อาศัยในเชียงใหม่พาลูกหลานมาเรียนที่เชียงใหม่กันมากขึ้นมากขึ้นนะครับก็คือเขามาอยู่อยู่ long stay คือพำนักระยะยาวเลยนะครับแล้วก็ พอมีปัญหาเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยเขาก็มาคุยกับผมว่าอยากจะให้เชียงใหม่เนี่ยอยากจะให้แก้ไขเรื่องปัญหาเรื่องเรื่องนี้โดยเร็วนะเพราะว่ามีผลส่งกระทบจากกับเรื่อง long stay จำนวนมากนักท่องเที่ยวที่จะมาซื้อบ้านซื้อที่อยู่อาศัยในเชียงใหม่ระยะยาวเนี่ยเขาเขากังวลเรื่องนี้มากนะครับเชียงใหม่เรามีกลุ่มคือเขาเรียกว่ากลุ่ม digital nomad คือกลุ่มที่มาจากต่างประเทศเชียงใหม่เราเนี่ยจะมีเสน่ห์ตรงที่ว่าเรามีร้านกาแฟเยอะนะครับแล้วกลุ่ม digital nomad เนี่ยเขาเขาไม่ชอบงานทำงานในออฟฟิศเขาจะทำงานตามร้านกาแฟนะครับตามร้านกาแฟในสวนร้านกาแฟในป่าบนเขาอะไรเงี้ยเขาชอบทำงานในร้านกาแฟ จำนวนมากเลยทำไมได้เป็นระดับหนึ่งของกลุ่ม digital nomad ตอนหลังล่าสุดเนี่ยเช็คข้อมูลมานะครับกลุ่ม digital nomad จากเดิมเราเป็นที่หนึ่งของโลกเนี่ยตอนนี้อันดับไปถึงอันดับที่ แปดสิบหก นะครับไปหลุดไปไกลเลยนะครับก็แสดงว่าเชียงใหม่เรามีผลกระทบเรื่องนี้เป็นจำนวนมากครับก็ก็ทางหอการค้าเชียงใหม่ก็พยายามผลักดันเรื่องนี้ให้พยายามแก้ไขปัญหาเรื่อง PM 2.5 มาโดยตลอดครับ
อืมครับทางทาง ตัวแทนของบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปก็ได้มีแนวทางการแก้ไขปัญหาใน PM สองจุดห้า ก็มีแนวทางที่จะมานำเสนอ ก็เดี๋ยวผมจะให้ผอ.ทศเป็นคน พูดในเรื่องส่วนนี้ครับผม
แนวทางการแก้ไข PM สองจุดห้า เนี่ยนะครับ ก็คือ ด้วยเราถือว่าเป็นองค์ความรู้นะฮะซึ่งทางบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดเนี่ยซึ่งอยู่ที่หาดใหญ่เนี่ยท่านได้คิดค้นวิธีการแก้ไขปัญหาเรื่องหมอก ไฟป่า ฝุ่นพิษ PM สองจุดห้า เนี่ยขึ้นมานะครับโดยการง่ายๆแบบวิธีชาวบ้านเนี่ยวิถีชาวบ้านสามารถใช้ได้คือ โดยการนำใบไม้แห้งเนี่ยนะครับมาเผาเพื่อให้ได้เป็นคาร์บอนไม่ได้ให้เป็นขี้เถ้านะฮะทำให้เป็นคาร์บอนเพื่อมาผสมมาผสมกับกรดซิลิคอนเนี่ย ให้มันได้ออกมาเป็นปุ๋ยคุณภาพดีแล้วก็ดึงจุลินทรีย์จากไอ้ที่มีคุณภาพเนี่ยกลับมาทำงานทำในหน้าที่ทำให้ดินนั้นสมบูรณ์ขึ้นในลักษณะนี้นะครับโดยใช้วิธีการทำก็ทำแบบง่ายๆซึ่งชาวบ้านสามารถทำได้เลยก็คือการทำ เขาเรียกว่าเตาเผาคาร์บอนนะครับเป็นรูปเป็นถังนะฮะตามรูปภาพซึ่งผมจะต้องนำเสนอเนี่ยฮะ แล้วในถังรูปแบบของถังเนี่ยจะทำหน้าที่ของเองก็คือจะทำให้ออกซิเจนเข้าไป เข้าไปเผาใบไม้แห้งจะทำให้ใบไม้แห้งเนี่ยขณะที่เผาเนี่ยแทนที่คาร์บอนไดออกไซด์ทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะหลุดขึ้นไปในชั้นบรรยากาศมันก็หลุดไปในชั้นบรรยากาศประมาณทั้งสิบไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนคาร์บอนไดออกไซด์ที่เหลืออยู่ในตัวคาร์บอน พออยู่ในตัวคาร์บอนเราก็จะได้ตัวคาร์บอนคุณภาพตัวหนึ่งขึ้นมาซึ่งเกิดจากการเผาใบไม้แทนที่เราจะปล่อยใบไม้ไปเผาทำลายป่าไอ้พวกนี้นะฮะก็สามารถเอามาเผาเพื่อทำเป็นเชื้อเพลิงสูตรผสมกับซิลิคอนให้มันเป็นปุ๋ยคุณภาพดีได้ ส่วนซิลิคอนในคุณสมบัติตัวของซิลิคอนก็คือ ตัวซิลิคอนกรดซิลิคอนเนี่ย เอช สี่ เอช ไอ โอ สี่ เนี่ยนะครับมันจะไปทำให้พืชเนี่ย นำไปใช้ ดูแลสุขภาพร่างกายของพืชเอาง่ายๆนะฮะทำให้ต้นไม้มีความแข็งแรงนะครับรักษาสายพันธุ์ได้ดีนะครับแล้ว ซิลิคอนก็มีส่วนผสมของธาตุหลักเออธาตุเสริมนะครับธาตุเสริมธาตุรองครบถ้วนแล้วก็มีจุลินทรีย์แปดชนิดที่มีคุณสมบัติที่ดูแลดินดูแลอย่างดีก็พูดง่ายแบบพอมาผสมกับเป็นกรดซิลิคอนแล้วเนี่ยมันก็ทำได้เป็นปุ๋ยออกมาเป็นปุ๋ยคุณภาพอย่างดีเลยนะฮะซึ่งเกษตรกรสามารถทำได้ทันทีและที่สำคัญที่สุดคือลดต้นทุน การผลิตการใช้ปุ๋ยเคมีต่อไปได้ถึงเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะดังนั้นเกษตรกรก็ลดต้นทุนได้และไม่พอก็คือซิลิคอนก็ทำหน้าที่ทำให้ผลผลิตมากขึ้น เพิ่มผลผลิตแล้วก็เพิ่มคุณภาพอีกนะฮะ รสชาติผลไม้เนี่ยจะเป็นธรรมชาติรสชาติอร่อยนะฮะดังนั้นก็พูดง่ายๆว่ามีการลดต้นทุนเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตอย่างนี้นะครับและเกษตรกรสามารถทำได้ทันที และต่อไปในเกษตรกรไม่ต้องไปเผาใบไม้ทิ้ง ให้เผาเพื่อมาทำเป็นคาร์บอนอย่างนี้นะแล้วก็ถ้าไม่เพียงพอป่าไม้ที่เขาเผาทุกวันเกษตรกรสามารถ ขอความร่วมมือไปกับทางกรมทรัพย์นะครับไปเอาใบไม้ต่างๆที่อยู่ในป่าแทนที่จะเผาแล้วเกิดเป็นไฟป่าใน ทุกปีทุกปีเนี่ยก็จะสามารถแก้ไขได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดใกล้เคียงภาคเหนือตอนบนนี่นะฮะ ใบไม้ทุกชนิดนะครับแล้วต่อไปจะทำให้เกษตรกรลดการใช้เคมีต่อไปอีกต่อไปหญ้าเนี่ยไม่ต้องใช้ยาฆ่าหญ้าแล้วแค่ไปตัดต้นหญ้ามาแล้วมาตากให้แห้งการตากหญ้าก็เท่ากับปล่อยให้ความชื้นขึ้นไปบนอากาศไปเร่งรัดทำให้เกิดฝนอีกอย่างเงี้ยพอแห้งเสร็จเรียบร้อยก็มาทำเป็นคาร์บอน พอเป็นคาร์บอนก็มาผสมกับซิลิคอนมันก็จะวนไปวนมาอย่างเงี้ยลดต้นทุนอย่างนี้ครับชาวบ้านทำได้ทันทีและต่อไปนะก็จะเกิดความยั่งยืนตอนนี้ในเมื่อชาวบ้านทำแล้วได้กำไรอย่างเงี้ยนะฮะมีเงินใช้ด้วยนะครับอย่างนี้ก็โอเคมันก็จะสามารถเป็นเป็นส่วนที่จะทำให้ชาวบ้านช่วยชาวบ้านด้วยซึ่งได้ข่าวว่าหอการค้าก็ให้การสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันนะครับในการที่จะพัฒนาสินค้าเกษตรต่อไปนะครับ
จริงๆทางหอการค้าเราเนี่ย สนับสนุนปีนี้เราสนับสนุนเรื่องเชียงใหม่ Local Food นะครับ โดยการสนับสนุน ให้เอาสินค้าเกษตรของภาคเกษตรของเชียงใหม่เนี่ยมาทำการตลาดนะครับส่งเสริมการค้าการการค้าโดยการช่วยทำตลาดสินค้าเกษตรให้กับภาคภาคเกษตรโดยรวมนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคภาคสหกรณ์หรือว่าภาคชาวบ้านนะครับ จริงๆไอเดียเนี้ยที่ที่ทางท่านผอ.จำรูญวิทย์เนี่ยได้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 เรียนมาเนี่ย โดยการนำ เตาเตาเตาคาร์บอนนะครับแล้วเอาใบไม้ใบแห้งมาเผานะครับผสมกับซิลิคอนเนี่ยแล้วเป็นมันมันจะเกิดเป็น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 คล้ายๆเป็นเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับแล้วเป็นมีจุลินทรีย์ด้วยนะครับ บำรุงดินด้วยแล้วเอามาสิเอาเอาเอาตัวเนี้ยมาแทนแทนปุ๋ยเคมีมาเป็นปุ๋ยอินทรีย์เลยนะครับซึ่งเป็นการและมันเป็นการสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านด้วยอีกทางหนึ่งนะครับผมว่า เป็นสิ่งที่ดีครับที่ที่เป็นมีนวัตกรรมโน้ตฮาวนี้ออกมานะครับเพื่อเอาเอาเอาโน้ตฮาวเนี้ยไปให้ชาวบ้านใช้นะแล้วทุกชุมชนในเชียงใหม่ถ้านำมาใช้เนี่ยมันก็จะทำให้เกิดเกิดสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านด้วยแล้วก็แก้ปัญหาของ PM สองจุดห้า ในเชียงใหม่ด้วยครับครับ
ก็ไม่เท่านั้นนะครับ ยังสามารถต่อยอดไปได้อีกนะครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องในภาคของการค้า หอการค้าของจังหวัดเชียงใหม่ไม่ว่าองค์กรใดๆที่อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่เราสามารถนำเศษอาหารเหลือทิ้งเหลือใช้ในครัวเรือนหรือว่าในโรงงานอุตสาหกรรมหรือว่าในชีวิตประจำวันของเราตลาดสดอะไรต่างๆนานาเราสามารถเอาเศษอาหารเนี่ยมาทิ้งทิ้งโดยที่เรามีตะแกรงตะแกรงที่จะกรองเศษอาหาร เศษอาหารนี้เราก็สามารถเอาไปตากแห้งแล้วเผาเป็นคาร์บอนได้นะฮะไม่เท่านั้น เศษอาหารเหล่านี้ถ้าเราเอาไปทำเป็นปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยชั้นเลิศครับส่วน น้ำที่ออกมาจากของเสียเหล่านั้นเราก็มีการกรองแล้วเราเติมจุลินทรีย์กับซิลิคอนเข้าไปเพื่อให้จุลินทรีย์เนี่ยมันได้ไปทำกระบวนการทำความสะอาดน้ำบำบัดน้ำโดยเราเติมออกซิเจนเข้าไปให้จุลินทรีย์มีการหมุนเวียนนะฮะไม่เท่านั้นเสร็จปุ๊บเราพอได้จังหวะได้ได้หนึ่งคืนเราก็เปิดลงในท่อระบายน้ำ จุลินทรีย์เหล่านี้ที่เราบำบัดที่เราให้เขาไปทำหน้าที่ของเขาในการย่อยสลายสิ่งที่สกปรกนะฮะ ก็จะลงไปในท่อน้ำเสียลงไปตามห้วยหนองคลองบึงแล้วก็ลำน้ำแม่ข่าคูเมืองไปอยู่ในลำน้ำสาธารณประโยชน์ก็จะไปทำหน้าที่บำบัดให้น้ำเหล่านั้นที่เป็นน้ำเสียกลับกลายมาเป็นน้ำที่ดีก็จะส่งเสริมให้คุณภาพชีวิตของชาวเชียงใหม่ที่จะกลับมามีสุขภาพที่ดีแล้วก็ห่างไกลจากสิ่งที่สกปรกเหล่านั้นนะฮะซึ่งเป็นแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรคและเป็นสิ่งที่ไม่น่าดูเราสามารถช่วยกันได้ต่อยอดไปได้อีกเยอะเลยครับผมก็จะจะขอความช่วยเหลือจากทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่จะช่วยกันผลักดันสิ่งดีๆให้เกิดแก่ชาวเชียงใหม่เกิดแก่ บ้านเรือนของเราที่อยู่อาศัยของเราเริ่มต้นจากดินน้ำลมไฟสะอาดเราก็ทำให้เขาได้เห็น ทำให้เขารู้ว่าเราสามารถทำได้โดยปลอดสารพิษชีวิตความเป็นอยู่ของคนเราก็จะดีขึ้นนะเพราะว่าในทุกวันนี้คนเราทำงานมาทั้งชีวิตเก็บเงินได้ก้อนนึงพอเจ็บป่วยทีนึงปุ๊บเงินที่เก็บมาหายครับเป็นหนี้เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเราต้องกลับมามาดูแลถิ่นบ้านเกิดเราถิ่นที่อยู่อาศัยเราทำให้มันสะอาดในทุกๆส่วนไม่ว่าจะเป็นอากาศ ดินน้ำลมไฟเราต้องให้มันสะอาดทั้งหมดแล้วชีวิตเราจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับผมดังนั้น
ยินดีครับทางหอการค้าเชียงใหม่ยินดีที่จะสนับสนุน โครงการนี้นะครับเราเราเราสนับสนุนเรื่องสินค้าเกษตรของเชียงใหม่อยู่แล้วนะครับสินค้าเกษตรของช่วยเหลือ ทางภาคเกษตรทางเกษตรกรนะครับและชาวบ้านนะครับ โครงการดีๆแบบนี้เราหอการค้าเชียงใหม่ยินดีที่จะสนับสนุนและก็จะนำนำนำแนวทางนี้ไปให้กับทางชาวบ้านและก็สมาชิกของค้าที่ทำเรื่องนี้นำไปใช้ประโยชน์ต่อไปครับ